สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่คาวาลสเกเลียปีกจอมพลิ้วทีมชาติจอร์เจียออกมาเปิดใจเกี่ยวกับอนาคตในการค้าแข่งกับนาโปลีตามกลางข่าวลือหนาหูว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทัพแข้งไทยในวัย 23 ปีนะครับเพิ่งลงสนามรับใช้ทีมชาติจอร์เจียสู้ศึกยูโร 2014 แม้ว่าจะพ่ายแพ้ต่อตุรกีไป 3-1 ที่ดอร์ทมุนด์แต่เขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในแนวรุกฟอร์มการเล่นของเขาในศึกกัลโชเซียอิตาลีตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมาก็ทำให้หลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปจับตามองรวมถึงลิเวอร์พูลของเราด้วย โดยคาวาลสเกเลียทำมาแล้ว 20 ลูกจากทั้งหมด 45 เกมในทุกรายการให้กับนาโปลีในฤดูกาลที่แล้ว หลังจบเกมที่จอร์เจียพ่ายแพ้ต่อตุรกีคาวารัสเคเลียถูกถามถึงอนาคตของเขาหลังจบฤดูกาลซึ่งสกายสปอร์ตอิตาลีรายงานคำตอบของเขาว่าเขามีความสุขมากที่นาโปลีผมรักแฟนบอลและพวกเขาให้ความเคารพและความรักต่อผมตอบแทนผมด้วยผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ผมคิดถึงทีมชาติ ก่อนหน้านี้นาโปลีประกาศชัดเจนว่าคาวารัสเกเลียไม่ได้มีไว้ขายแม้เอเย่นต์ของนักเตะจะแสดงความต้องการให้เขาย้ายออกจากทีมจากเมืองเนเปิลในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามคาวารัสเกเลียมีส่วนสำคัญในการพาอัสซูราคว้าแชมป์สกูเดโตเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ในฤดูกาลนี้พวกเขากลับต้องดิ้นรนอย่างหนักจบอันดับที่ 10 ตามหลังอินเตอร์มิลานแชมป์ลีกถึง 41 คะแนนสไตล์การเล่นที่ดุดันและรวดเร็วของคาวาเลสเกเลียก็ทำให้กองหลังทุกคนต้องหวั่นเกรงและหลายคนก็เชื่อว่าเขาจะฉายแสงได้อย่างยอดเยี่ยมหากย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยวัยเพียงแค่ 23 ปีอนาคตของเขายังอีกยาวไกลและดาวเตะชาวจอร์เจียรายนี้อาจจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของโมซาลาห์ในระยะยาวได้อย่างไรก็ตามนาโปลีตั้งค่าตัวของคาวาเลสเกเลียไว้สูงถึง 100 ถึง 120 ล้านยูโรซึ่งถือว่าเป็นเงินจำนวนสูงมากสำหรับลิเวอร์พูลต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้แต่ตอนนี้คาวาเลสเกเลียขอโฟกัสกับการรับใช้ทีมชาติเสียก่อนนะฮะ อาร์เนอ สล็อตกังวลที่จะสูญเสียผู้เล่นลิเวอร์พูลที่รับค่าเหนื่อยสูงสุด 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หลังจากการเจรจาหยุดชะงักนะครับ อาร์เนอ สล็อตกำลังเป็นกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลหลังจากการเจรจาหยุดชะงักลงนอกจากที่เขาต้องรับช่วงต่อจากเจอร์เก้นคล็อปแล้วยังต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนหลายอย่างภายในทีมของเขาด้วยเควิน เคลเลเฮอร์นะฮะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจะออกจากแอนฟิลด์และอนาคตของลุยส์ ดิแอซก็ยังไม่แน่นอน ตอนนี้อนาคตของเวอร์จิล ฟานไดค์ในลิเวอร์พูลก็ยังคลุมเครือทำให้อาร์เนอ สล็อตเป็นกังวล รายงานจากทีมทอล์กระบุว่าผู้จัดการทีมในวัย 45 ปีกำลังมีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเวอร์จิล ฟานไดค์สัญญาของนักเตะชาวฮอลแลนด์มูลค่ากว่า 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จะหมดลงในอีก 12 เดือนข้างหน้าการเจรจาเรื่องสัญญาชุดใหม่ก็หยุดชะงักลงแล้ว ทีมทอล์กเสริมว่าตัวแทนของฟานไดค์มีกำหนดการประชุมกับลีกซาอุดิอาระเบีย เนื่องจากทีมอย่างอัลนาเซอร์พยายามที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้โดยมีรายงานมาว่าทีมของคริสเตียโนโรนัลโดต้องการแทนที่เออร์เมลิกซ์ลาป็อกด้วยตัวเลือกระดับโลกและมองว่ากองหลังหมายเลข 4 ของลิเวอร์พูลเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบเนื่องจากสถานการณ์สัญญาของฟานไดค์ อย่างไรก็ตามการพัฒนาสำคัญที่เกี่ยวกับฟานไดค์ไม่น่าจะเกิดขึ้นในเร็วนี้เนื่องจากนักเตะในวัย 32 ปีกำลังชะลอการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาจนกว่ายูโร 2024 จะจบลง ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์นี้พวกเขาได้มองหากองหลังคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่แล้วหลังจากที่โจมาติปถูกปล่อยตัวไปเมื่อสัญญาของเขาหมดลงและได้รวบรวมตัวเลือกไว้หลายรายด้วยดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าน่าจะมีการเซ็นสัญญาเซนเตอร์แบ็กเพิ่ม2คนแทนที่จะเป็น1คนหากฟันไดย้ายออกไปจากทีมนะฮะ เขามีเมนูปฏิเสธความคิดเห็นของเวนรูนี่ที่เขาควรได้เป็นตัวจริงในนามทีมชาติอังกฤษมากกว่าเทนส์อเล็กซานเดอร์โน ดาวรุ่งของแมนยูนะครับเป็นหนึ่งนักเตะที่แจ้งเกิดได้อย่างยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกและได้กลายเป็นกำลังหลักของทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลผลงานที่โดดเด่นของเขาทำให้เขาได้รับโอกาสติดทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกและได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม 26 คนสุดท้ายในศึกยูโร 2024 กับทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้ ดาวเตะในวัย 19 ปีได้ลงสนามช่วงท้ายเกมนะฮะที่ทีมชาติอังกฤษเอาชนะในนัดเปิดสนามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นการลงเล่นในทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ครั้งแรกของเขาแต่นักวิจารณ์บางคนก็เรียกร้องให้เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่พบกับเดนมาร์กในวันพฤหัสบดีนี้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกำลังพยายามพัฒนาตัวเองจากแบ็คขวาไปเป็นกองกลาง โดยการจ่ายบอลที่แม่นยำและประสบการณ์ในการคว้าแชมป์ก็ทำให้เขาเป็นตัวเลือกแรกที่ได้รับความนิยมควบคู่กับดีแคนไรซ์และจูดเบลลิงแฮมในแดนกลางของอังกฤษ อย่างไรก็ตามการขาดประสบการณ์ในตำแหน่งนี้ทำให้เกิดความกังวลหลังจากที่เขาทำงานได้ไม่ดีในเกมพบกับทีมชาติเซอร์เบียโดยจ่ายบอลคืนหลังแบบผิดพลาดเกือบทีมโดนยิงเสียประตูก็บี้เมนูก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก่อนเกมนัดต่อไปของทีมอังกฤษเมื่อถูกถามว่าเขาคิดว่าตัวเองควรได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่เยอรมันหรือไม่ตำนานของสโมสรอย่างเวนูนี่เคยเน้นย้ำว่าเขาจะเลือกคอบบี้เมนูเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางแทนเทนต์อเล็กซานเดอร์โน แต่เมนูได้ปฏิเสธความคิดเห็นดังกล่าวโดยกล่าวว่าผมพร้อมที่จะลงเล่นไม่ว่าจะเป็นการลงมาจากม้านั่งสำรองหรือเป็นตัวจริง แน่นอนมีกองกลางที่ยอดเยี่ยม คนอื่นๆหลายคนภายในทีมทั้งในพรีเมียร์ลีกและต่างประเทศอย่างเช่นจูดเบลลิงแฮมผมพยายามฝึกซ้อมอย่างหนักและพร้อมเสมอเมื่อถูกเรียกใช้งาน ความเป็นผู้ใหญ่ของเมนูทั้งในและนอกสนามทำให้เขากลายเป็นที่รักของแฟนบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะและหวังว่าจะจบฤดูกาลแรกของเขาในวงการฟุตบอลอาชีพอย่างสวยงามด้วยการช่วยอังกฤษคว้าแชมป์ยุโรปลูนี่เองซึ่งเพิ่งได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้จัดการทีมพรีมัสอาร์เก ได้กล่าวชื่นชมคุณภาพของเมนูว่าผมเคยดูเทนส์ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางหลายครั้งและผมคิดว่าคุณจะสูญเสียคุณสมบัติที่ดีของเขาไปมาก การเปิดบอลของเขาแน่นอนว่ายอดเยี่ยมและเขาสามารถจ่ายบอลจากแดนกลางได้แต่ผมคิดว่าเขาต้องต่อสู้กับคลายวอลเกอร์เพื่อแย่งตำแหน่งแบ็คขวาลูนี่กล่าวในรายการ The Overlap ผมรู้ว่าคลายวอลเกอร์เป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้แต่ผมคิดว่าในตำแหน่งกองกลางมีความสำคัญมากผมจะเลือกเมนูก่อนเทนในตำแหน่งกองกลาง 100% ไม่ใช่ว่าเทนเล่นไม่ได้เราเห็นเขาทำได้ในเกมพบกับเอเวอร์ตันเมื่อเร็วๆนี้การจ่ายบอลบางลูกของเขาก็เหลือเชื่อมากมีแค่อาจจะเป็นเดวิดเบคแฮมเท่านั้นที่ทำได้ดีกว่าเขาในด้านนี้ลูนี่กล่าว 11 ตัวจริงในฝันของลิเวอร์พูลสำหรับฤดูกาล 2024-2025 โดยมีนักเตะใหม่ลงประเดิมสนามและมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับโมซาลาห์วันนี้นะครับมีบทวิเคราะห์ 11 ผู้เล่นตัวจริงนัดแรกของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอันเนอร์สล็อตที่จะพบกับอิปสวิชทาวน์ในนัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก 2024-2025 โปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีก 2024-2025 ออกมาแล้วนะครับและลิเวอร์พูลจะเปิดฤดูกาลด้วยการออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ตามเวลาประเทศอังกฤษเที่ยงครึ่งนะฮะซึ่งเป็นเวลาที่ไม่ต้องการนักยินดีต้อนรับสู่ประเทศอังกฤษสำหรับอาร์เนอร์สล็อตแม้ว่าจะเป็นการตลาดการสแกนนักเตะจะเปิดมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วลิเวอร์พูลยังคงเงียบสงบในตลาดนักเตะเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงมากมายที่แอนฟิลด์รวมถึงการมาของสล็อตและการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปและโกปาอเมริกาที่จัดขึ้นในช่วงฤดูร้อนนี้ปัจจุบันลิเวอร์พูลนะครับมีผู้เล่น 14 คนที่กำลังทำหน้าที่ในเกมทีมชาติซึ่งทั้งหมดจะพลาดการเริ่มต้นช่วงปรีซีซั่นดังนั้น 11 ตัวจริงของอาร์เนอร์สล็อตในช่วงต้นฤดูร้อนนี้อาจจะแตกต่างจากทีมแรกอย่างเป็นทางการของเขาที่พอร์ตสแมนโรดสนามของอิปสวิชในวันที่ 17 สิงหาคมลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหลังตัวกลางอย่างน้อย1คนในช่วงฤดูร้อนโดยคาดกันว่าจะมีการซื้อขายเพิ่มเติมเนื่องจากยังมีเวลาอีก 60 วันก่อนที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษของลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นขึ้นวันนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงชุดแรกของอาร์เนอร์สล็อตจะเป็นอย่างไรบ้างเริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็คงจะเป็นอาลีซงเบเกอร์กองหลังนะครับฟูลแบ็กซ้ายเป็นแอนดี้โรเบอร์สันเซนเตอร์เลนี่โยโรจับคู่กับเฟอร์จิล ฟานไดส์ส่วนฟูลแบ็กขวาเป็นเทนส์อเล็กซานเดอร์โนขยับมาที่ตรงกลางเป็นโดมินิก ซบอสไลวาตูรุเอนโดและอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ส่วนกองหน้าเป็นโมเมดซาลาห์ ดามิวเดียสและโคดี้กาโตนี่อาจจะเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนัดแรกของลิเวอร์พูลที่เจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับจากสื่อของลิเวอร์พูลเอ็กโค นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 19 มิถุนายนนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ